ห้าบาทอยู่นะคะเหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทวาระ ที่ถ้าเราเรียกกันใช่ไหมคะหลายคนก็จะเรียกกันว่าเขาควาย จ <laughs> ริงๆเขาเป็นช่อฟ้านะคะไม่ใช่เขาควายเห็นไหมคะเขาเป็นรูปเป็น โค้งๆเหมือนเขานะคะคนก็จะเรียกกันว่าเขาควายจริงๆเขาเป็นช่อฟ้าค่ะสัญลักษณ์ของไทยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึก การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปดค่ะปีสองห้าสองหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเก้าจุดห้า น้ำหนัก สิบสอง กรัม จำนวนผลิต ห้าแสน เหรียญเท่านั้นค่ะผลิต ห้าแสน เหรียญถือว่าไม่เยอะนะคะน้อยมาก ห้าแสน เหรียญเพราะว่า เป็นเหรียญที่ระลึกและเลิกสะสมเลิกเลิกผลิตมานานแล้วนะคะอันนี้ตั้งแต่ปีสองห้าสองหนึ่งโอ้โหผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยนะคะ เป็นจริงๆแล้วจะต้องเป็นตัวติดอันดับสองถึงสามนะคะโดยประมาณค่ะ เหรียญห้าบาทซีเกม เอ่อเอเชียนเกมค่ะขออภัยครั้งที่แปด นะคะเหรียญเหรียญที่ระลึกห้าบาทข้างหน้าสวยมากเห็นไหมคะเนี่ยค่ะข้างหน้าสวยสวยมากจริง เขาเป็นเหรียญใหญ่นะคะถ้ามีสองพระองค์คู่แล้วใหญ่แบบนี้นะคะ พระพระฉายาลักษณ์ก็จะชัดเจนเนาะแล้วจะดูแบบสวยอะนะคะสวยแต่เหรียญนี้สวยจริงค่ะ นะคะเอเชียนเกมครั้งที่แปดค่ะห้าบาทที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทนะคะ แปด แปดสิบสี่สมเด็จย่า ป้านาก็งงกับ ราคาของเหรียญนะคะเหรียญ เหรียญวาระเนี่ยค่ะแปดสิบสี่สมเด็จย่ากับเหรียญอะไรนะเมื่อกี้นะคะที่ที่ผ่านไปก่อนเหรียญที่ระลึก เอเชียนเกมครั้งที่แปดนะคะจำนวนผลิตนะคะเหรียญสมเด็จย่าจำนวนผลิตหกแสนเหรียญค่ะเหรียญนี้นะคะ จำนวนผลิตหกแสนเหรียญนะคะ ชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือเหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าสิบเอ่อเหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเจริญพระชนมายุแปดสิบสี่พรรษาเราจะเรียกกันสั้นๆว่าแปดสิบสี่สมเด็จย่านะคะปีสองห้าสองเจ็ดค่ะจำนวนผลิตนะคะหกแสนเหรียญราคาซื้อขายเชื่อไหมคะว่าแพงกว่าเหรียญเหรียญนี้นะคะราคาได้รับความนิยมสูงกว่า จัดอันดับนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นอันดับที่เหนือกว่าทั้งที่ผลิตเยอะกว่านะคะเหรียญนี้อันดับรองกว่าค่ะ เนี่ยค่ะที่ป้านาบอกว่า ราคาและจำนวนราคาและความนิยมไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผลิตเนี่ยเสมอไปนะคะอยู่ที่ได้รับความนิยมมากน้อยนะคะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึก ห้ารอบ นะคะ เหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทนะคะพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อ เมื่อปีที่ผลิตนะคะสองห้าสามศูนย์ค่ะอันนี้ผลิตเยอะนะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ หนึ่งล้านห้าแสนถือว่าเยอะค่ะแต่แต่แต่ก็สวยเนาะได้รับความนิยมอยู่ค่ะสวย เหรียญนี้เขาจะมีสองบาทห้าบาทสิบบาท ไม่แน่ใจว่ายี่สิบบาทมีไหม ไม่น่าจะมี น่าจะจบแค่ห้าบาทเพราะเอ่อตอนปีสามศูนย์เหรียญยี่สิบบาทน่าจะยังไม่ผลิต ราคาซื้อขายกันก็ ยี่สิบถึงห้าสิบบาทโดยประมาณนะคะโดยประมาณยี่สิบถึงห้าสิบบาท ค่ะ พระชนมพรรษาห้ารอบเป็นเหรียญที่สวย อ่ะ